สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนค่ะ พี่ๆ ค่ะ มากินข้าวนำเปีย คึดอยากจ้ะ อันปลาแดก ปลาแดกอีแม่ค่ะ นี่กับอันบักพริก กระเทียม แล้วก็หัวหอมแดง มีใบมะกรูดนำจ้ะ แล้วก็ผักหลายอย่างเลยค่ะ แตงกวา แครอท หอมป้อมก็มีจ้ะ แล้วก็มีทอดปลาก็มีจ้ะ อยู่พี้เด้อ กับข้าวเหนียว มาเด้อค่ะพี่ๆ ค่ะ อันคึดอยาก เห็นน้องอันครีเอเตอร์นำกันนี่ล่ะค่ะ อันคนรู้จักกันนี่ล่ะ เห็นแกกินแหม โอ้ย เห็นน้องแกกินมื้อนั้น โอ้ย ซั่นดอก อยากนำ เห็นแล้วอยาก สีกจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ ใบมะกรูด หอมป้อม บักแตง บ่ได้กินโดนค่ะ บ่แม่นโดน หลายปีเลยล่ะ จั่งซี้ ใส่กระเทียมนำ แซ่บ ปลาแดกน้อย ปลาแดกอันปลาขาวไหมคะพี่ๆ ค่ะ กับใบมะกรูดสดคือแซ่บแท้ พริก พริกแห้งจ้ะ เปียบ่มีพริกสดนะ